สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจงรักโตนา ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการ โรงเรียนบัวเชษฐ์วิทยา อำเภอบัวเชษฐ์จังหวัดสุรินทร์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ ปัจจุบันอายุ สี่สิบสี่ ปี อายุราชการ สิบสาม ปี ด้านการศึกษานะคะ สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี ครุศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาคณิตศาสตร์ จากสถาบันราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง อำเภอจอมบึง จังหวัดราชบุรี ในภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่สอนในรายวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐาน ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามนะคะ ข้อมูลเกี่ยวกับโรงเรียนนะคะ โรงเรียนบัวเชษฐ์วิทยาตั้งอยู่ที่อำเภอบัวเชษฐ์จังหวัดสุรินทร์ ติดชายแดนประเทศกัมพูชา เป็นระยะทางประมาณ สามสิบ กิโลเมตร เป็นโรงเรียนมัธยมขนาดใหญ่ มีนักเรียนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ คน บุคลากรทางการศึกษา หนึ่งร้อยห้า คน คุณครูในกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ จำนวน สิบหก คน ครูอัตราจ้าง สาม คน โรงเรียนนี้นักเรียนส่วนใหญ่เป็นนักเรียนที่อยู่ในเขตพื้นที่บริการ เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก โดยสภาพความพร้อมต่างๆของนักเรียนนะคะ ผู้ปกครองส่วนใหญ่ก็จะประกอบอาชีพเกษตรกรรมเป็นหลักนะคะ รับจ้างและค้าขายเป็นบางส่วน โดยความคาดหวังของผู้ปกครองจะเน้นการศึกษาขั้นพื้นฐานคือจบม หก นะคะเป็นหลัก เพื่อนำวุฒิการศึกษาไปประกอบอาชีพเป็นหลัก ส่วนการศึกษาในระดับอุดมศึกษาจะมีค่อนข้างปานกลางขึ้นอยู่กับความพร้อมของผู้ปกครองนะคะ นักเรียนส่วนใหญ่จะเดินทางมาโรงเรียนโดยรถรับส่งของโรงเรียน และรถรับส่งของเอกชน เป็นส่วนใหญ่ ผู้ปกครองก็จะมีความพร้อมในระดับหนึ่งนะคะ ส่วนตัวนักเรียนก็จะมีความปรารถนาที่จะเรียนต่อที่นี่ และพยายามศึกษาต่อเพื่อให้จบการศึกษาขั้นพื้นฐานจบม หก ซึ่งเป็นสิ่งที่นักเรียนค่อนข้างให้ความสำคัญ โรงเรียนนี้มีนายกิติชัยแผ่นจันทร์เป็นผู้ผู้อำนวยการโรงเรียน และมีรองผู้อำนวยการสี่ท่านในการบริหารงานนะคะ หลังจากที่ทราบข้อมูลส่วนตัวและข้อมูลของโรงเรียนพอสังเขปเพื่อเป็นข้อมูลประกอบในการประเมินสำหรับคณะกรรมการแล้ว ลำดับต่อไปนะคะจะกล่าว สภาพปัญหาการจัดการเรียนรู้และคุณภาพการเรียนรู้ของผู้เรียน หรือแรงบันดาลใจที่สอนนะคะ จากการจัดการเรียนการสอนรายวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐาน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ผู้สอนได้วิเคราะห์สภาพปัญหาจากการดำเนินการผ่านกระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี นะคะ พบว่าผู้เรียนร้อยละเจ็ดสิบขาดทักษะสำคัญในเรื่องความสามารถในการแก้ปัญหา จากการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่ผ่านมาในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่ง อสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียว เรื่องการแก้โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับอสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียว เมื่อปฏิบัติกิจกรรมโดยให้ผู้เรียนได้ร่วมกันแก้ปัญหาในสถานการณ์ต่างๆ ผู้เรียนส่วนใหญ่ลองผิดลองถูก ไม่ใช้ความรู้ทางกระบวนการทางคณิตศาสตร์ในการแก้ปัญหา ทำให้ไม่สามารถหาวิธีการเพื่อแก้ปัญหาในสถานการณ์นั้นได้ ส่งผลให้ผู้เรียนเกิดความเบื่อหน่าย ไม่ชอบที่จะเรียนวิชาคณิตศาสตร์ ซึ่งหน่วยการเรียนรู้นี้ถือเป็นหน่วยการเรียนรู้พื้นฐานของการเรียนวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ที่จะเน้นและพัฒนาผู้เรียนให้สามารถนำความรู้ทางคณิตศาสตร์ไปใช้ในการแก้ปัญหาต่างๆ ทั้งที่กำลังจะเกิดขึ้นในปัจจุบันและอาจจะเกิดขึ้นในอนาคต เพราะการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา และทักษะความสามารถในการแก้ปัญหา ถือเป็นทักษะที่สำคัญสำหรับผู้เรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ด้วยการสังเคราะห์สภาพปัญหาข้างต้นนะคะ ดิฉันในฐานะเป็นครูผู้สอนจึงต้องการแก้ปัญหาผู้เรียน โดยมีความมุ่งหมายเพื่อช่วยเหลือผู้เรียนให้เกิดทักษะการแก้ปัญหา และสามารถนำไปพัฒนาการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในสาระการเรียนรู้อื่นๆต่อไป ลำดับต่อไปนะคะ จะเป็นวิธีการดำเนินการให้บรรลุผลตามขั้นตอนของบัวเชษ พี แอล ซี โมเดลนะคะ ซึ่งมี เจ็ด ขั้นตอนดังนี้ ขั้นตอนที่หนึ่ง การระบุปัญหานะคะ ที่เกิดจากการจัดการเรียนรู้โดยการวิเคราะห์หลักสูตร แกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ฉบับปรับปรุง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ และหลักสูตรสถานศึกษา โรงเรียนบัวเชษฐ์วิทยา ฉบับปรับปรุงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์นะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ คณิตศาสตร์พื้นฐาน และผลการเรียนของนักเรียน วิเคราะห์ชิ้นงานนักเรียนในปีการศึกษาที่ผ่านมาร่วมกับทีม พี แอล ซี ของกลุ่มครูคณิตศาสตร์นะคะ ขั้นที่สอง ร่วมกันวางแผนศึกษาชั้นเรียน พัฒนาปรับเปลี่ยนนวัตกรรมในการแก้ปัญหาเพื่อพัฒนาผู้เรียนนะคะ ขั้นที่สาม วางแผนการจัดการเรียนรู้ร่วมกับทีม พี แอล ซี ในรูปแบบการสอน แบบ ห้า อี นะคะ มาช่วยในการจัดการเรียนรู้ รวมทั้งสร้างพัฒนาเครื่องมือ และการประเมินผลการเรียนรู้นะคะ ที่เหมาะสมกับธรรมชาติวิชาศักยภาพของผู้เรียน และปรับ ให้ตรงกับสภาพ ท้องถิ่นนะคะ ขั้นที่สี่ นำแผนการจัดการเรียนรู้สื่อนวัตกรรมเทคโนโลยี รวมทั้งเครื่องมือวัดและประเมินผลการเรียนรู้ที่พัฒนาขึ้นไปใช้ในการจัดการเรียนรู้ ผ่านการศึกษาชั้นเรียนร่วมกัน จำนวน หก วงรอบนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐาน ใช้กระบวนการกลุ่มทั้งหมด หก กลุ่มนะคะ หก วงรอบ ขั้นที่ห้า สะท้อนการจัดการเรียนรู้อย่างเป็นกัลยาณมิตรนะคะ เพื่อปรับปรุงพัฒนาและนำไปใช้กับนักเรียนกลุ่มอื่น ได้แก่ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ทับหนึ่งถึง มัธยมศึกษา ปีที่สามทับสี่นะคะ ขั้นที่หก การประเมินปรับปรุงแผนการจัดการเรียนรู้ และสรุปผลเพื่อตรวจสอบผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นกับผู้เรียน ขั้นที่เจ็ดนะคะ นำเสนอแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันเพื่อเป็นแบบอย่าง จากการดำเนินการดังที่กล่าวมาข้างต้นนะคะ ข้าพเจ้าได้กำหนดประเด็นท้าทายเรื่องการพัฒนาทักษะการแก้ปัญหา เรื่องการแก้โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับอสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวนะคะ ด้วยการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning นะคะ โดยใช้กระบวนการเรียนรู้ ห้า ขั้นตอน ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามนะคะ สาเหตุที่เลือกเทคนิคการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning นะคะ โดยใช้กระบวนการเรียนรู้ ห้า ขั้นตอน ที่สำคัญก็คือนักเรียนเป็นศูนย์กลางของการสอนนะคะ ยึดนักเรียนเป็นสำคัญ นักเรียนมีโอกาสได้ฝึกความคิด ฝึกการกระทำนะคะ ทำให้ได้เรียนรู้วิธีจัดระบบความคิด จากกระบวนการกลุ่ม จัดเด็กเก่ง เด็กปานกลางและอ่อนนะคะ ด้วยวิธีสืบเสาะแสวงหาความรู้ด้วยตนเอง ด้วยวิธีการระดมสมองภายในกลุ่มนะคะ ที่สำคัญก็คือทำทำให้นักเรียนสามารถจดจำได้นาน และสามารถนำไปปรับใช้ในสถานการณ์ใหม่ได้ นำเสนอผลการแก้ปัญหาหรือการพัฒนานักเรียนในรายวิชาที่สอนสู่ความสำเร็จนะ ผลลัพธ์การพัฒนางานตามประเด็นท้าทายนะคะ ด้านเชิงปริมาณ ผู้เรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามทับหนึ่งจำนวน สามสิบห้า คน ที่เรียนรายวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐาน ไม่น้อยกว่าร้อยละเจ็ดสิบ มีทักษะความสามารถในการแก้ปัญหา บรรลุตามวัตถุประสงค์ ด้านเชิงคุณภาพนะคะ ผู้เรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามทับหนึ่งจำนวน สามสิบห้า คน ที่เรียนรายวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐาน มีทักษะความสามารถในการแก้ปัญหา และสามารถนำความรู้ทางคณิตศาสตร์ ประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ ดิฉันหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ผลของการปฏิบัติตนและปฏิบัติงานอย่างมีคุณภาพ อันเกิดจากความมุ่งมั่น ความทุ่มเทพัฒนางาน พัฒนาการเรียนการสอน จะช่วยส่งผลอันดีต่อผู้เรียน ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันในอาชีพ เพื่อสร้างความมั่นคงทางเศรษฐกิจ และเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศสืบต่อไป ขอกราบขอบพระคุณค่ะ